สำหรับเมนูวันนี้นะคะที่เราจะนำเสนอสำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องของกล้ามเนื้อน้อยนะคะแล้วก็จะช่วยเพิ่มโปรตีนในผู้สูงอายุ แล้วเป็นโปรตีนที่เหมาะสมเคี้ยวง่ายนะคะก็จะเป็นเรื่องของเต้าหู้ทรงเครื่องค่ะ เมนูที่จะช่วยเสริมโปรตีนในผู้สูงอายุนะคะ สูตรที่เราจะนำเสนอในวันนี้ก็จะเป็นเต้าหู้ทรงเครื่องนะคะ เริ่มต้นนะคะเราก็จะต้องตั้งกระทะให้ร้อนนิดนึงนะคะ จากนั้นเนี่ยก็ใส่น้ำมันลงไป พอน้ำมันเริ่มร้อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะต้องใส่กระเทียมที่เราสับไว้ มีขิง แล้วก็พริกชี้ฟ้าลงไปผัด พอมันเริ่มหอมนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่เนื้อสัตว์ลงไป ซึ่งในที่นี้เราจะเลือกเป็นหมูสับนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็ผัดจนกระทั่งหมูมันสุกนะคะ ตอนนี้จะใช้แค่ไฟกลางก็พอค่ะ อันนี้ก็จะนุ่มแล้วก็สามารถที่จะเคี้ยวได้ง่ายนะคะสำหรับผู้สูงอายุนะคะ ใส่เต้าเจี้ยวลงไปปรุงรสนะคะ เต้าเจี้ยวอันนี้ก็จะเป็นพริกเสฉวนนะคะ อันนี้แล้วแต่ค่ะว่าชอบเผ็ดก็ใส่เยอะขึ้นนิดนึงนะคะ แล้วก็จะตัดรสด้วยน้ำตาลนิดหน่อยนะคะ ผัดจนหมูสุกนะคะ แล้วเราก็เติมน้ำซุปนะคะ อันนี้เป็นน้ำซุปผักนะคะ พอน้ำซุปเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่แป้งมันฮ่องกงนะคะ ละลายน้ำเพื่อจะไปเพิ่มความหนืดให้กับตัวของเต้าหู้ทรงเครื่อง ตรงนี้เราเปิดไฟเลยค่ะ เร่งไฟนะคะ เราก็รีบๆคนนะคะ เพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะเป็นก้อนค่ะ สุดท้ายเราก็จะใส่น้ำมันงานะคะใส่น้ำมันงาแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเติมตัว เต้าหู้ของเราลงไปนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ พอมันเข้ากันปุ๊บเราก็จะสามารถปิดไฟได้เลยค่ะ เรียบร้อยนะคะสำหรับ เมนูเต้าหู้ทรงเครื่องของเราในวันนี้ค่ะ